2-3 วันถ่ายครั้งรู้สึกเหมือนขับถ่ายไม่สุด มีของเสียตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากทำให้เกิดอาการอักเสบภายใน ส่งผลเสียต่อร่างกายในรูปแบบต่างๆ อาการเหล่านี้นะคะมันจะเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสียสมดุล ซึ่งความจริงแล้วอะค่ะสมดุลร่างกายโดยเฉพาะสมดุลที่ลำไส้เนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลย เราเลยจำเป็นจะต้องทานกลุ่มที่เป็นดีท็อกเนี่ยเพื่อช่วยล้างของเสียนะคะ ที่มันสะสมอยู่ในลำไส้ของเรา นอกจากสุขภาพโดยรวมเราจะดีขึ้นแล้วนะคะ เวลาเราทานวิตามินหรือทานอาหารเสริมตัวอื่นเนี่ยก็จะเห็นผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย พอผนังลำไส้เราสะอาดแล้วนะคะ การดูดซึมต่างๆเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้น สิ่งสำคัญเลยนะคะ เวลาเราเลือกอาหารเสริมหรือกลุ่มดีท็อกเราไม่ควรจะเลือกกลุ่มอาหารเสริมที่มันมีกลุ่มของยาระบายผสมอยู่ด้วย จะทำให้ลำไส้ของคุณเนี่ยขี้เกียจพอเป็นอาการแบบนี้นานๆเข้านะคะ ร่างกายก็จะติดยาระบายทำให้จากตอนแรกทาน 2 เม็ดก็จะต้องเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการดูแลลำไส้ของเราให้กลับมาสมดุลนะคะ สามารถทำด้วยการเติมโปรไบโอติกลำไส้ของเราก็จะได้รับการปรับสมดุลนะคะ แล้วยิ่งกว่านั้นนะคะ นอกจากตัวจุลินทรีย์ตัวดีที่เราเติมไปแล้วนะคะโค้ชจิ๊บแนะนำเลยว่าเราควรจะทานพรีไบโอติกควบคู่ไปด้วย แล้วพอเราทานสารอาหารที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปแล้วนะคะ ระบบขับถ่ายเราก็จะทำงานได้ดีขึ้น ตื่นเช้ามานะคะ เราจะรู้สึกสดชื่นสมองปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น ผิวพรรณก็จะดีขึ้นหากว่าคุณจะดูแลสุขภาพนะคะ อยากจะให้เลือกอาหารเสริมที่มีทั้งโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็พรีไบโอติก รวมถึงกลุ่มอาหารนะคะ ที่มีพวก plant enzyme ที่ช่วยในการฟื้นฟู ระบบย่อยอาหารด้วย เพราะว่ามันจะต้องทำงานร่วมกันนะคะ คือระบบย่อยอาหารเนี่ยจะต้องทำงานได้ดี พอเราให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีแล้วเนี่ย พอมาถึงที่ระบบลำไส้เราสมดุลนะคะ มันก็จะขับถ่ายแล้วก็ล้างของเสียในร่างกายว่าอย่างหมดจด ถ้าหากว่าใครกำลังมองหาวันนี้โค้ชจิ๊บแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เขาชื่อว่า Holista ค่ะ ภายในกล่องแรกเนี่ยจะรู้เลยว่าระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานได้ดีมากๆ แล้วก็พอทานต่อเนื่อง 4 สัปดาห์นะคะ ผิวพรรณดีขึ้น ท้องอืดง่ายหายไป ชงนะคะ 1 ซองละลายน้ำ ทานแค่วันละ 1 ซองเท่านั้นเอง หากใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ด้วยนะคะ ลองเลือกตัว Holista ไปทานเป็นตัวช่วยดีๆดูแลสุขภาพคุณกันนะคะ